เอาดูครับ เอ๊ะ ทำไมเหมือนตะแคงใส่กันเหมือนไก่ตีเลยนะเนี่ย <laughs> เอา เป็นอะไรไปนี่ ฮะ แม่ขัน เออ เอาขึ้นไป ขึ้นไป แม่ขันไปอาบน้ำก่อนลูก เออ ไปเลย
แม่แก้วขึ้นไปตามหลังเลย แม่แก้วขึ้นไปตามหลังเลยครับ
ขึ้นไป นี่ไง โอ้โห เนาะ
ไปตามเลยแม่แก้ว ไป
ใจของเจ้า
เดินตามเลย
ทำด้วยอะไรแม่ขัน ช่างอ่อนละมุนซะเหลือเกิน
ติดกันแล้ว
รักทั้งเพื่อน ดูครับ เสียงครางครวญครางแล้ว โอ้ย รักกันแล้วนี่ สองเชือกเนี่ย
ติดกันแล้วครับ จะได้อาบน้ำ
โอ้โห นี่ครับ แม่ขันเรียกแม่แก้วไปด้วย
ใกล้เข้ามาแล้ว
แม่ขันก็ยังไม่ยอมนะ รอเพื่อนอยู่ แม่ขันก็ไม่ยอมขึ้นรถนะครับเนี่ย ไม่ยอมไปขึ้นรถ รอแม่แก้ว โอ้โห จิตใจของแม่ขัน สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับเราช่วงเช้านะครับ ที่นี่ที่สกลนครนะ ดูแม่ขันมองดูเพื่อนนะครับ วันนี้นอนกับเพื่อนนะ นอนกับญาติๆ นะครับ อุ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ แม่ขันอย่าเพิ่งไป ใจเย็น อยากไปหาพังแม่แก้ว โอ้ ช่างสังคมซะเหลือเกินแม่คุณเอ้ย ใจเย็นนะลูก เดี๋ยวรอแม่แก้วมาก่อน ใจเย็นๆ ครับ โอ้ย เออ กินข้าวก่อนลูก กินข้าวก่อน ช่วงเช้าๆ จะได้มีแรง ข้าวที่เหลือก็ให้แม่ขันกินก่อนนะฮะ ช่วงเช้าเรายังไม่ได้แยกย้ายกันไปนะฮะ สายๆ ครับผม เราจะแยกย้ายกันนะครับ สายๆ ก็คือเราล้างช้างเสร็จ เราก็จะไปออนทัวร์คนละเส้นทางกันนะครับ คือเราต้องแยกจากกันนะครับ แยกจากกันออกไปนะฮะ แยกออกไปหาคนละบางหมู่บ้านนะครับ คนละหมู่บ้าน เอา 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 อย่าเพิ่งขึ้นเด้อ นั่นรถแม่แก้วเด้อนั่น เอา เอา จะไปหาแม่แก้วบ่นั่น แม่แก้วยังไม่มาลูก โอ้ย อย่าไปขึ้น อย่าเพิ่งขึ้นไป อาบน้ำก่อน เอา จะไปหาแม่แก้วแล้วนั่น ควาญลิงเอ้ย มาทันไหมนี่ ไปแล้วนู่น ไปแล้วนู่น ไปไหนแม่ขัน ขันเงิน ขันเงิน จะไปไหน มา มา มานี่มา มาอาบน้ำก่อน มาพี้ มาพี้ ถอยมา ไม่อยู่แล้วนู่น จะไปหาแม่แก้วแล้วเนอะ ไปตามเอาเร็ว
มาเร็ว มา
แม่แก้วยังไม่มา
มานี่ก่อนเร็ว
เดี๋ยวแม่แก้วก็มา มานี่ มา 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 มา
มานี่มา เดี๋ยวแม่แก้วก็มา มา มา
เดี๋ยวแม่แก้วก็มาเร็ว โอ้ยเนาะ อยากไปหาแม่แก้วแล้วเนี่ย <laughs> เจอเพื่อน อยากไปหาเพื่อนนะครับ เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนใกล้กันเท่าไหร่นะครับ ก็นอนไกลกันนิดหนึ่ง ประมาณสัก 80-90 เมตรนะครับ ประมาณนี้ ไปอาบน้ำก่อนลูก โอ้โห กลัวไม่ได้เจอเพื่อนนะครับวันนี้ <laughs> นี่ครับ เป็นญาติๆ กันนะครับผม ญาติๆ ของแม่ดิวนะ ญาติๆ ของควาญหลายเองนะครับผม นี่ครับ อยู่กับเราช่วงเช้านะฮะ ตอนนี้แม่แก้วนะฮะ กำลังจะมานะครับผม กำลังจะมา ดู โอ้โห นอนหลับฝันดีไหมเอ่ย ได้เจอเพื่อนเนี่ย แม่ขัน
มาแล้ว เพื่อนมาแล้ว
แม่แก้วมาแล้ว โอ้โห นู่น นู่นมาแล้วครับ ก่อนเราจะไปอาบน้ำ เราต้องเอาดินออกก่อนนะครับ ปัดดินบนหลังของแม่ขัน เอาดูครับ เอ๊ะ ทำไมเหมือนตะแคงใส่กันเหมือนไก่ตีเลยนะเนี่ย <laughs> เอา เป็นอะไรไปนี่ ฮะ แม่ขัน เออ อ่ะ ดูครับ ทักทายกันหน่อยเร็ว เป็นใคร เป็นญาติพี่น้องเราไหมนี่ เออ ทักทายกันก่อน พังแม่แก้วทำไมเหมือนควาญจังเลยอ่ะ น้ำไม่อาบด้วย โอ้ย อะไรจะขนาดนั้นนี่ ดูครับ เช็คกลิ่น โอ้นะ นิสัยดีครับ พังแม่แก้วครับ นิสัยดี แม่ขันหันตูดให้ละ เออ เช็คกันครับ เช็ค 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 ดูครับ ความน่ารัก ดูความน่ารักของแม่ขันกับแม่แก้วนะฮะ ดูครับ โอ้โห ทำยังไงแม่ขัน โอ้ รักไหม รักกันเนอะ โอ้ย นานๆ ได้เจอกันนะฮะ เราไม่ค่อยได้เข้าหากันเลยกับแม่แก้วนะครับ โอ้ เอาละสิ ถ้าแม่แก้วส่งเสียงเนี่ยแม่ขันติดแกเลยนะเนี่ย ยิ่งหาเพื่อนอยู่นะฮะ <laughs> ก็ดีเนาะ ยังดีนะครับที่เราออนทัวร์มาเจอกันนะฮะ แล้วก็ได้มีเพื่อนนานๆ ได้เจอกันทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะ อ่ะ แม่ขัน แม่ขันจะชวนเพื่อนไปไหนล่ะ หึ ไปอาบน้ำก่อนเร็ว
มานี่มา ขันมา อาบน้ำเร็วมา มา มา มา
จะชวนแม่แก้วไปไหนนี่
มา เอิ้นแม่แก้วมาอาบน้ำมา
มา ไปอาบน้ำกันก่อน อีกไม่นานเราก็คงจะได้ <laughs> แยกกันนะครับนี่ ตอนอาบน้ำเสร็จเราก็จะได้แยกกันนะครับ ได้นอนด้วยกันแค่คืนเดียว แม่แก้วนี่อ้วนขึ้นนะครับ ที่มาใหม่ๆ นี่แม่แก้วเนี่ยผอมยังกับควาญเลย นี่แม่แก้วเขาเริ่มมีเนื้อ มีน้ำมีนวล มีเนื้อหนังมังสา โอ้โห หุ่นเหมือนสีดอเลยนะครับเนี่ย ถ้าเอาไปทับนี่ติดแน่นอนเลยนะเนี่ย นี่ครับ โอ้โห แม่แก้วนี่รู้มากเลยนะ ตามแม่ขันมา นี่ครับ สาวสวยอีกเชือกหนึ่งนะฮะ ทางแม่แก้ว แม่แก้วอายุเท่าไหร่แล้วควาญ ฮะ แม่แก้วอะ เอาจริงๆ เลยนะ ในตั๋วรูปพรรณ 30 ปีนะครับ ทางแม่แก้วนะฮะ ก็จะรุ่นๆ เดียวกันนะฮะ กับแม่ขันเงินเลยนะเนี่ย โอ้โห อ่ะ ไปอาบน้ำกันก่อนเร็ว เอาแม่ขันขึ้นไปอาบน้ำก่อนลูก ไป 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 ขึ้นไปอาบน้ำก่อน ไป ไป ตามควาญทิวไปเลย กลัวเพื่อนไม่ไปด้วยเหรอ โอ้ย ที่ไหนได้รอแม่แก้วนี่เอง อื้อหือ สาวสังคมเอ้ย นั่นไง พอเพื่อนมาแล้วไม่ขึ้นอีก
ช้างเดินตามกัน
เอาขึ้นไป ขึ้นไป แม่ขันไปอาบน้ำก่อนลูก เออ ไปเลย
แม่แก้ว แม่แก้วขึ้นไปตามหลังเลย แม่แก้วขึ้นไปตามหลังเลยครับ
ขึ้นไป นี่ไง โอ้โห เนาะ
ไปตามเลยแม่แก้วไป
ใจของเจ้า
เดินตามเลย
ทำด้วยอะไรแม่ขัน ช่างอ่อนละมุนซะเหลือเกิน
ติดกันแล้ว
รักทั้งเพื่อน ดูครับ เสียงครางครวญครางแล้ว โอ้ย รักกันแล้วนี่ สองเชือกเนี่ย
กันแล้วครับ จะได้อาบน้ำดูซิว่าใครจะอาบควานเลย
โอ้โห นี่ครับแม่ขันเรียกแม่แก้วไปด้วย
จะได้ ถึงใจใกล้เข้ามาแล้วนะครับ
ไม่รู้ว่าใครติดใครเด้อนี่เด้อ
น้ำ อาบครับ
<laughs> น้ำใจเจ้าเนาะแม่ขันเอ้ย นี่ครับ น่ารักมากๆเลย
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
เป็นช้างที่
รอแล้วนะครับ
เอาลูกเอาเต้าเอาเพื่อนเอาฝูงมากๆเลยแม่ขัน
น้ำแล้วนะครับ
มาดูอีกมุมหนึ่งครับ สองสาวอาบน้ำด้วยกันครับ วันนี้ไม่ได้เล่นดินนะ สงสัยจะไม่ได้ขัดแล้วนะครับ วันนี้ <laughs> โอ้แม่แก้วลงเลยบ่ แม่แก้วลงอาบน้ำเลยบ่ โอ้โห ไม่กลัวลมเลยแม่แก้ว ลงอาบน้ำเลย ดูสั่งได้ครับ <laughs> ดูนะดู ควานอยู่ที่นู่นแม่แก้วไปนี่แล้ว เอ้ยแม่ขันสิลง ถอยแม่ขัน
ไปแล้วครับไปแล้วครับแม่แก้ว
แม่ขันก็อยากจะลงไปกับเพื่อนนะ
น้ำนะครับอาบน้ำ
แม่ขันก็อยากไปกับเพื่อนอีก โอ้ยไม่เอาไม่เอาแม่ขันไม่ต้องลงนะ โอ้ดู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 เล่นสนุกเลย
แล้วครับแม่แก้วเล่นแล้วครับ
อ่ะ เอาแล้วเอาแล้วสนุกคนเดียวแล้วแม่แก้ว โอ้โหมุด สนุกอยู่คนเดียวแล้วแม่แก้ว
เลยครับ ติดยิ่งกว่าเก่าเลยนะครับ
เออ โอ้ยทีนี้ติด
มากเลย
โคลนละ เออ ดูครับควานสั่งเอาด้วย
เรือบ่อที่เลยต้องไล่ลงทุกทีนะครับควาน
ควานสั่งอยู่ที่นู่นนะ
โอ้โห
แม่แก้วยังไม่ขึ้นนะครับ แต่แม่ขันจะไปขึ้นรถแล้ว ดูดูดูแม่แก้วเอ้ย เจ้าไม่ขึ้นบ่ จะไป on tour ไหมนี่แม่แก้ว
ตอนตัวหรือเปล่าเนาะ
คงจะไม่ได้ไป on tour กับเขาแล้วนี่ <laughs> น่ารักมากๆนะครับแม่แก้ว ดูครับ นางอยากเล่นน้ำ ไม่ยอมขึ้นแล้ว
เลยอุ่นมากแล้ว
อ่ะลุกละลุกละเออเออเออแม่ขันไปก่อนเด้อ แม่ขันไปแล้วนะแม่ขันจะไปแล้ว เดี๋ยวแม่แก้วจะไปหรือเปล่าอ๋อแม่แก้วก็ไปครับ เรียกง่ายมาก นั่นไงนั่นไง โอ้โอ้โอ้
ขึ้นเลยแก้วขึ้นเลยลูกขึ้นเลยแก้วขึ้นเลยลูกขึ้นเลย หนาวหนาว
โอ้โหเก่งมากเลยแม่แก้วโอ้โห สุดยอดมาก
หนาวครับหนาว
นี่ฮะ
หนาวครับหนาวมากหนาวมากครับ
เดี๋ยว แม่ขันก็ยังไม่ยอมนะรอเพื่อนอยู่แม่ขันก็ไม่ยอมขึ้นรถนะครับเนี่ยไม่ยอมไปขึ้นรถ รอแม่แก้วโอ้โห จิตใจของแม่ขันเอ้ย น่ารักมากๆครับผม อื้อหือ เป็นมิสไทยแลนด์เวิลด์เลยนะเนี่ย แม่ขันของเรา ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผม เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ ออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนเด้อ สวัสดีครับผม